สวัสดีตอนเช้าที่อ่าวทองคำ อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราชครับผมนะฮะ เช้านี้ผมก็มาดูอวนปูนะฮะ วันนี้อวนปูนะไม่ได้ปูเลยครับผม อ๋อ ได้ปูดำหนึ่งตัวนะครับผม ผมเริ่มเก็บสมออวนบางส่วนขึ้นจากทะเลละนะครับผม มาดูวันนี้ได้อะไรบ้างนะฮะ อาหาร นี่ปูที่ติดอวนปูหนึ่งตัวเนี่ย ปูดำ ผมหักก้ามเธอละ นี่ปูดำนะฮะ แล้วก็ได้ปลาม้า ปลาม้านี่ติดไซกุ้งนะ ปลาม้าสดๆนะฮะ เพราะปลาม้าติดไซกุ้งเธอจะไม่ตาย เธอยังเป็นทั้งหมดนะครับผม กี่ตัวล่ะ ห้าหกตัวนะครับผม แล้วก็ได้กุ้งแชบ๊วยสัก 10 ตัวนะฮะ วันนี้ได้กั้งด้วย นี่คือกั้งนะฮะ กินกุ้งหรือกินกั้ง กินหอยตะพังแมงดา <laughs> ไม่มีแมงดาวันนี้ มีปูทะเล ปูดำนะครับ ปลาม้า กั้ง แล้วก็กุ้งนะฮะ อันนี้ก็คืออาหารปลอดภัยไร้สารเช้านี้นะฮะ ไอตัวน้อยๆนี่ติดมาด้วย โยนทิ้งนะฮะ นะครับผม อาหารปลอดภัยไร้สารจากอ่าวทองคำครับผมนะฮะ อ่าวทองคำยังอุดมสมบูรณ์สำหรับนะหาอยู่หากินได้เสมอครับผม <laughs> เช้าๆเนี่ยอากาศดีมากเลยครับ สดชื่นแจ่มใสนะ ไร้มลภาวะเลยครับนะฮะ ทำให้เราอารมณ์แจ่มใสไปด้วยนะฮะ เป็นการออกกำลังกายได้อาหารกลับบ้านครับผม สวัสดีครับ